ด อย่า
ที่อเมริกา มีผู้หญิงผิวดำคนหนึ่งนะ ชื่อโอซิโอล่า อยู่ที่รัฐมิสซิสซิปปีนะซึ่งเป็นรัฐที่มีคนผิวดำเยอะ ตอนที่ยังเป็นเด็กเนี่ยเธอ ยากจน แต่ว่าก็รักการเรียนมาก ขยันเรียน แต่ปรากฏว่าพอ เรียนได้แค่ชั้นป หก ก็ต้องออกจากโรงเรียนเพราะว่า ป้าป่วย ไม่มีใครช่วยดูแล แล้วเธอก็ดูแลป้าหลายปีนะ จนป้าตาย เธออยากเรียนหนังสือนะแต่ว่า เธอก็บอกว่าเนี่ยอยากเรียนกับ เพื่อนๆด้วยกัน เพื่อนก็ ไปอยู่ ชั้นไกลแล้ว ถ้าเธอกลับเข้าไปเรียนก็ ไม่ได้เรียนห้องเดียวกับเพื่อน ก็เลย ตัดสินใจไม่เรียนต่อ แล้วก็ ยังชีพด้วยการรับจ้างซักผ้า ซักผ้านี่ซักผ้าด้วยมือนะ ราคาก็ไม่แพงอะ กองหนึ่งก็ไม่ถึงดอลลาร์ กองหนึ่งก็หลายตัวนะ แล้วเธอซักผ้าทั้งวันตั้งแต่รุ่งสาง จนถึงค่ำ แล้วก็ ซักผ้าไม่มีวันหยุด ต่อเนื่องกันยาวถึงเจ็ดสิบห้าปี ขณะอายุแปดสิบแล้วก็ยังไม่หยุดซักผ้านะ มาหยุดเอาก็ตอนอายุแปดสิบเจ็ดเพราะว่า เป็นโรคไขข้ออักเสบ โอ้ชีวิตเธอลำบากมากนะ แต่ก็ ไม่ทิ้งความเพียร เนื่องจากความรู้ไม่มีนะก็เลยต้อง ยังชีพด้วยการ ซักผ้าอย่างเงี้ย เจ็ดสิบห้าปี แต่เธอก็อยู่อย่างมีความสุขนะ แม้รายได้จะน้อยแต่เธอก็ใช้น้อยด้วย บ้านเธอเนี่ย ไม่มีเครื่องปรับอากาศ โทรทัศน์ก็มีแบบขาวดำ ไม่ใช่โทรทัศน์สี โทรศัพท์ไม่ต้องพูดถึง เฟอร์นิเจอร์ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์เก่าๆที่ตกทอดมาจาก คนอื่นๆเป็นมือสองมือสามมือสี่มั้ง อาหารการกินก็อยู่ง่ายๆนะกินผักกินถั่ว เนื้อกินน้อย เสื้อผ้าก็ มีไม่กี่ตัว แต่ละตัวนี่ก็ใช้ ใส่จน เปื่อย ไปไหนก็นั่งรถประจำทาง แต่เธอมีเงินออมนะ มีเงิน ออมทุกวันก็ทุกเดือนก็จะไปธนาคารเอาเงินไปฝากไว้ที่ธนาคาร แล้วเธอก็ไม่เคยติดตามดูเลยนะว่าเงิน ที่ฝากไว้ในธนาคารมีเท่าไหร่จนกระทั่งพอ เกษียณ หรือว่า ทำงานต่อไม่ไหวนะอายุแปดสิบเจ็ดปีหลังจากที่ ทำงานมาเจ็ดสิบห้าปีเธอพอเธอไปที่ธนาคารก็พบว่าเงินฝากเธอเนี่ย มันมีมากถึง สองแสน แปดหมื่น ดอลลาร์ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็หลายล้านนะ เจ้าที่ธนาคารก็ ประหลาดใจนะว่าหญิงจนๆเนี่ย เอาเงินมาฝากธนาคารเดือนแล้วไม่เท่าไหร่นี่ มีเงินเก็บนี่หลายแสนมาก แต่เธอก็ยังพอใจใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ใครๆมองว่าเธอยากจนแต่เธอกลับมองว่าเธออยู่แบบสบาย ธนาคารถามว่าเนี่ยเธอจะเอาเงินก้อนนี้ไปทำอะไร เธอบอกว่าจะเอาเงินไปช่วย คนที่ไม่มีทุนเรียนหนังสือ มอบเงินแสนห้าหมื่นดอลลาร์ให้กับมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ในมิสซิสซิปปี เพื่อเป็นทุนการศึกษาสำหรับเด็กยากจน มหาวิทยาลัยนี้ส่วนใหญ่นักศึกษาก็เป็นเด็กผิวดำ ซึ่งจำนวนไม่น้อยนี่ก็ยากจน ไม่มีทุนเรียนหนังสือ เธอนึกถึงตัวเธอเองเนี่ยสมัยที่เป็นเด็กก็ไม่มีทุนเรียนหนังสือ นะ ถ้าหากว่าที่บ้านเดือดร้อนก็ต้องออกจากโรงเรียน นะ ปรากฏว่าทุนที่เธอมอบให้กับมหาวิทยาลัยนี้มันช่วย เปลี่ยนชีวิตของ เด็กที่ ยากจนจำนวนมากเลยนะ เรื่องหลังเธอเนี่ยพอเป็นข่าวนี่ มันก็แพร่กระจายไปอย่างกว้างขวางคนก็ ชื่นชมสรรเสริญเธอพาชวนเธอไปออกรายการโทรทัศน์ แต่เธอก็บอกว่าก็ฉันแค่อยากให้คนมีโอกาสได้เรียนหนังสือเท่านั้นแหละ เธอไม่ได้คิดว่าสิ่งที่เธอทำนี่มันยิ่งใหญ่อะไรเลย แต่คนอื่นไม่ได้เห็นอย่างนั้นนะ ให้รางวัลเธอนี่ เป็นร้อยร้อยรางวัลเลยสามร้อยรางวัลได้ รวมทั้งรางวัลสูงสุดจากประธานาธิบดีอเมริกันนะคลินตัน แต่เธอก็แปลกใจเธอก็บอกก็ฉันก็แค่คนธรรมดา ไม่ได้ทำอะไรเลย แต่เรื่องหลังเธอไม่ธรรมดานะเพราะว่า แม้ยากจนเนี่ย แต่ว่าไม่ กลด่าชะตากรรม และยังสามารถจะมีเงินเก็บ และเงินเก็บนั้นเนี่ยไม่ได้เอามาใช้เพื่อตัวเองแต่เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น เป็นตัวอย่างคนที่ นึกถึงผู้อื่นนะ คนเราถ้านึกถึงผู้อื่นแล้วเนี่ย สามารถจะทำสิ่งที่อัศจรรย์ได้ และที่เธอนึกถึงผู้อื่นก็เพราะว่าเธอรู้จักมองเวลานึกถึงตัวเองว่าเออเรา ตอนเป็นเด็กเรายากจนนะเราไม่มีทุนเรียนหนังสือ เราต้องออกจากโรงเรียนกลางคัน อยากจะให้คนอื่นเขามีโอกาสดีกว่าเราไม่เป็นเหมือนเราบ้าง เธอก็เลยเก็บเงิน ทีละนิดทีละหน่อย โดยไม่แตะต้องเลย เพื่อมาใช้เป็นทุนการศึกษา แต่เงินส่วนหนึ่งเธอก็คงจะมาใช้นะในยามชราเพราะว่าพอ ทำงานต่อไม่ได้แล้วมันก็ต้องมีแต่รายจ่าย ก็เอาเงินที่เก็บเนี่ยมาใช้ แต่เป็นส่วนน้อยส่วนใหญ่ก็เอาไปเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กที่ยากจน นะ และเธอยังเป็นตัวอย่างคนที่ มีธรรมที่เรียกว่าสันโดษนะ สันโดษเนี่ยความหมายนึงคือพอใจสิ่งที่มียินดีสิ่งที่ได้ อีกความหมายนึงคือว่า ใช้น้อยนะ ไม่ฟุ่มเฟือยฟุ้งเฟ้อ แต่ใช้น้อยแล้วเนี่ย ถ้าหามาพอใช้นี่ยังไม่พอนะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยเมื่อใช้น้อยก็หามาพอใช้ เสร็จแล้วก็ ไม่ทำอะไร นั่งนั่งนอนนอนอย่างนี้ไม่ใช่สันโดษที่ถูกต้อง สันโดษที่ถูกต้องเนี่ยต้องมีความเพียรมากำกับด้วย ถ้ามีเงินพอใช้แล้วหยุด อันนั้นไม่เรียกว่าสันโดษ นะ ต้องขยันเช่นบางคนก็เมื่อ หาเงินพอใช้แล้วก็เอาเวลาที่เหลือเนี่ยไป ทำประโยชน์แก่ส่วนรวมหรือไปไปปฏิบัติธรรม แต่บางคนพอใช้แล้วก็ยังหาเงินต่อ ไม่ใช่เพื่อเอามาปรนเปรอตัวนะแต่ว่าเพื่อ ช่วยเหลือผู้อื่น นะ แบบนี้ก็เป็นสันโดษเหมือนกันนะ ใช้น้อย แต่ มีมาก แต่ที่มีมากเนี่ยไม่ใช่เพื่อเอามาปรนเปรอตัว แต่เพื่อไปช่วยเหลือผู้อื่น นะ เป็นตัวอย่างของสันโดษที่ ถูกต้องนะ สันโดษแบบนี้เนี่ยอาจจะมีกับคนที่ร่ำรวยก็ได้นะ มีฝรั่งคนหนึ่งนะชื่อชักฟินนี่นะ เพิ่งตายไปเมื่อสักสองสามปีที่แล้ว ตอนที่ตายก็อายุเก้าสิบสอง นะ โอเซียล่านี่ตายอายุเก้าสิบเอ็ดนะเมื่อเกือบสามสิบปีที่แล้ว แต่ชักฟินนี่นี่เพิ่งตายเมื่อ สามสี่ ปีก่อน เป็นมหาเศรษฐีนะ แต่ว่าแก มีเงิน หาเงินมาได้หลายแสนล้านเนี่ย สาม สาม สามแสนล้านบาทได้ ปรากฏว่า สองจุดห้า แสนล้านบาทเนี่ย เอามาใช้บริบริจาคเพื่อการกุศล สารพัดการกุศลเลย แล้วตัวเองก็ใช้ชีวิตแบบง่ายๆไม่มีบ้านของตัวเองนะเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ ไม่มีรถส่วนตัว ไปไหนมาไหนก็นั่งรถประจำทางจนกระทั่งอายุเจ็ดสิบห้า แก่แล้วจึงค่อยมีรถส่วนตัวราคาถูกๆนาฬิกาก็ใช้คาซิโอราคาสิบดอลลาร์ นะ รวยมหาศาลแต่ไม่มีบ้านส่วนตัวนะ ไม่มีรถส่วนตัว แกหามาได้เยอะแต่ใช้น้อยแล้วที่เหลือทำอะไรเอาไปช่วยเหลือผู้อื่น นะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นคนที่รวย นะทั้งรวยทรัพย์ แล้วก็รวยอริยทรัพย์ด้วย คุณยายโอซิโอล่าเนี่ยอาจจะไม่ได้รวยทรัพย์นะแต่ว่าแกรวยอริยทรัพย์ นะ ซึ่งทำให้เป็นคนมีน้ำใจทั้งคู่ นะฐานะการเงินต่างกันนะแต่ว่าเป็นแบบอย่างแห่งคุณธรรม แล้วก็สอนธรรมให้กับเราได้เยอะ นะโดยเพราะการรู้จักหาความสุข โดยไม่ต้องพึ่งเงิน คนที่สันโดษวันนี้ได้ก็ต้องมีความสุขนะ ไม่ได้อดไม่ได้กล้ำกลืนฝืนทนในการใช้ชีวิต และความสุขมาจากไหนความสุขก็มาจากชีวิตที่เรียบง่ายความสุขมาจากการที่ได้ ทำความดีช่วยเหลือผู้อื่น เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ต้องใช้เงินเพื่อซื้อความสุขอย่างที่คนส่วนใหญ่เขา ทำกัน มีเงินมากแต่ไม่ได้เอาเงินใช้เอามาเอาเงินมาใช้เพื่อปรนเปรอตนเองแต่เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น อันนี้เป็นคุณธรรมที่น่ายกย่องมากเอาเตรียมรับพร ทิตังปฏิตังตุมหังขอให้แต่ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วกิปเมวะสมิชตุ สำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ โทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ โชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวคนยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุ สันรายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสตุ ทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโยตรายามีแก่ท่าน หิทิพายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน วิวาทนาสีลิสนิจังวุธาวัจจายโน ตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สิวาการยืออายุวันนาสุขภละ เจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจวาวันตุสัพพมังคลังสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตา ทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ทาโสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย แก่ท่านทุกเมื่อเทอญ ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายนามาทายนามันทนายนาวิภูสนายะ เอวะอิมาสกายาสัจจิติยายาปนายาวิหิงสุปรัตยา นุขหายะอิติปุรานันจเวทนังปฏิหังคามินวันจเวทนังโนปาเทสามิ ตาราจเมภเวสจิอนาวัจตาจภาสุวิหารโรจาติ
พร้อมแล้วกราบ